อยากฟังผลงานเพลงไหนก่อนลองก่อนแล้วไหนสั่งจองมาได้นะครับผม ผลงานเพลงใดเลยเดี๋ยวจัดการให้นะครับ วันนี้ขอบคุณสี่สาวเท้าไฟ เมืองป่าติ้วอำเภอป่าติ้วครับต้อนรับพระพรแดน สาวน้อยสาวโสดครับ เป็นแต่มีความสุขเนาะ กินเขาไปน้ำเบื้องนี้หางเครื่องไปน้ำ ขอบคุณอาจารย์โรจน์อิเล็กทรอนซิ่งครับนะครับเดี๋ยวย้อนฟังน้ำกันครับขอบคุณไอ้ไส้ผู้บริยานเมียแต่ว่าเมียตบไปแล้วแล้วว่า เอาเยี่ยมดอกนั่นเลยผมจ้าง20 บาทไปตบแล้วยังแบบกัน <laughs> เขาแต่หยอกเล่าเลยผมว่าน่ะ ก่อนนี้ก็อดเอาเด้อนะครับพี่น้อง มือแรกจังมวนกันต่อกับคอนเสิร์ตลำซิ่งวงใหญ่กันแล้วกันนะครับมือนี้ต้องเว้นอยู่กับวงหน่อยก่อน <laughs> อิเล็กโทรซิ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวจานรอดสุดหล่อ